การมีชีวิตอยู่ใน สังคม ต้องมีทั้งความฉลาด และก็ความเฉลียว ฉลาดอย่างเดียวไม่พอ ถ้าว่าไม่มีความเฉลียวด้วย การดำเนินชีวิตอยู่ในสังคม คงจะยาก คำว่าฉลาดก็คือความรู้ ความสามารถ ในการบริหารในการจัดการ ในการพัฒนาสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ นะที่เรียกว่า IQ ก็ได้ ความฉลาดก็คือ IQ คำว่าความเฉลียว ก็คือความรู้ที่สามารถ เอาชนะกิเลสหรือความทุกข์ได้จริง หรือที่เรียกว่า EQ ก็ได้ ความเฉลียวก็คือเรื่องของ EQ เป็นเรื่องของคุณธรรม ความประพฤติที่ดี ถ้าเป็นสติปัญญาก็คือเป็นสติปัญญา ในทางธรรมะ ที่สามารถเอาชนะ กิเลสเรื่องความทุกข์ ได้จริง เช่นพระอรหันต์ นั่นแหละคือมีความเฉลียวถึงที่สุด ฉะนั้นการดำเนินชีวิต ถ้าให้ ดี ถูกต้องสมบูรณ์ ต้องมีทั้งความฉลาดและก็ความเฉลียว ฉลาด อย่างเดียวไม่พอ ต้องมีความเฉลียวด้วย นั่นเลยคือความสมบูรณ์ ในการใช้ชีวิตอยู่ในโลกอยู่ในสังคม